สวัสดีพี่น้อง เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านเนาะจ้าสวัสดีทั้ง เอฟ ซี ใหม่แล้วก็ เอฟ ซี เก่าเนาะจ้าขอบคุณทุกการรับชมขอบคุณทุกการติดตามขอบคุณทุกการกดไลค์กดคอมเมนต์เนาะจ้าสำหรับคลิปนี้ก็มาพบกับแนวทางฮานอยมัดรวมวันที่ยี่สิบแปดวันจันทร์เนาะจ้าสองพันห้าร้อยหกสิบห้ากับแอดจอยพารวยเช่นเคยจ้าสำหรับผลสรุปฮานอยของวันที่ยี่สิบเจ็ดเนาะจ้าสำหรับวันที่ยี่สิบเจ็ดนี่โอ้โหติดเบิ้ลนักเนาะจ้าติดเบิ้ลนักเบิ้ลบ่มาจักหน่วยเลยเนาะจ้าถือว่าแนวทางฮานอยช่วงนี้ออกแบบบ่ปกติเนาะจ้าถ้าปกติคำนวณได้เลขเด่นเลขอ่าเลขเบิ้ลนักขนาดนี้เบิ้ลนี่อย่างน้อยต้องมาประมาณสองหน่วยเนาะจ้าแต่ว่าหน่วยไอ้เบิ้ลบ่มาจักหน่วยเลยเนาะจ้าโอ้โหมาแต่เบิ้ลหนาเป็ดเป็ดหน่วยเฉพาะกิจเนาะจ้าสำหรับสุดเด่นเนาะจ้าสุดเด่นของแอดจอยได้เด่นละสามคู่สองคู่เองเนาะจ้าแต่ว่าอันนี้ก็คือเป็นชุดเด่นเนาะจ้าที่แอดจอยจับให้ถ้าตามปกติชุดเด่นของแอดจอยสิได้แค่เด่นละสองคู่ผลจะน้อยเฉพาะกิจนี่ออกสามหกล่างเนาะจ้าสามหกอ่าสามเก้าเนาะจ้าสามเก้าเนาะเฉพาะกิจนี่เข้ากันไปแบบตรงๆเนาะจ้าตัวเน้นเต็มๆเนาะจ้าสำหรับชุดเด่นเนาะจ้าเด่นสามหลุดสามเด่นเก้าหลุดเก้าเด้งสำหรับน้อยพิเศษเนาะจ้าออกสองหนึ่ง สองหนึ่งนี่เข้ากันไปตรงๆตัวเน้นเต็มๆอีกเนาะจ้าสำหรับสุดเด่นของเฮาเนาะจ้ามื้อนี้ก็ชุดเด่นได้หน่อยก็ถือว่าปังเนาะจ้าเข้าไปสองหน่วยตรงๆเต็มๆเน้นๆกันเลยทีเดียวเนาะจ้าที่เหลือก็หลุดไปเนาะจ้าก็ยินดีกับพี่น้อง เอฟ ซี ติดตามฮานอยกับแอดจอยในวันที่ยี่สิบเจ็ดเนาะจ้าเข้าสองหน่วยเนาะจ้าตรงๆเน้นๆกันเลยทีเดียวเนาะจ้าหน่วยพิเศษกับหน่วยเฉพาะกิจเนาะจ้าสำหรับฮานอยวันที่ยี่สิบแปดจ้าอันมื้อนี้ก็มารอลุ้นกันต่อเนาะจ้าสำหรับคลิปนี้ก็ดูไว้เป็นแนวทางแนวทางมีเข่ามีรุดเนาะจ้าผิดพลาดหมดได้แอดจอยต้องขอโทษขออภัยพี่พี่น้อง เอฟ ซี หลายๆเนาะจ้าถ้ามักถ้าชอบจังค่อยตามถ้าบ่มักบ่ชอบสามารถปล่อยผ่านได้เนาะจ้าบ่มีการบังคับกันแต่อย่างใดเนาะเข้ามาแล้วก็อย่าลืมเป็นกำลังใจให้กับแอดจอยเนาะจ้าขอคุณละไลค์ขอคนละแชร์ขอคนละหนึ่งติดตามเนาะจ้าเป็นไปได้ก็กดกระดิ่งไว้ด้วยเนาะจ้าเพื่อสิได้บ่พลาดกับแนวทางที่แอดจอยลงให้พี่น้อง เอฟ ซี เนาะจ้ามื้อนี้เด่นอยู่ที่หนึ่งสามเจ็ดรูดหนึ่งสามหนึ่งหกหนึ่งห้าหนึ่งสี่อ้าวหนึ่งสี่กับมาเขียนหนึ่งหกอีกหนึ่งสี่จ้าเด่นสามรูดสามมีสามเจ็ดเมื่อวานนี้เบิ้ลบ่มาเนาะจ้าโอ้โหติดเบิ้ลนักเบิ้ลบ่มาเนาะจ้าอ่ามื้อนี้ก็ระวังเบิ้ลเนาะจ้าเพราะว่าเมื่อวานนี้คำนวณติดเบิ้ลนักเบิ้ลบ่มาจักน้อยเนาะจ้าโอ้โหสุดๆเนาะฮานอยสามสี่เด่นเจ็ดรูดเจ็ดมีเจ็ดหนึ่งเจ็ดหก เจ็ดห้า สำหรับสูตรตัวเจาะมื้อนี้แอดจอยกะได้หน่อยตามเคยเนาะจ้าเพราะว่า ได้เด่นละ สี่คู่เนาะจ้าเด่นละสี่คู่เนาะมื้อนี้ เจ็ดสี่ มื้อนี้แอดจอยติดเบิ้ลอยู่ที่หกหกกับเจ็ดเจ็ด เมื่อวานนี้เบิ้ลบ่มาจักหน่อยเนาะจ้าติดเบิ้ลนักแต่ว่าเบิ้ลบ่มาจักหน่อยเนาะจ้าโอ้โห อ่ามื้อนี้ก็ระวังเบิ้ลไว้เนาะจ้าเมื่อวานนี้เบิ้ลบ่มาอาจสิมาปูมื้อนี้เนาะจ้าแต่ว่ามื้อนี้แอดจอยติดเบิ้ลอยู่ที่หกหกกับเจ็ดเจ็ด ถ้ามักเบิ้ลชอบเบิ้ลก็ตามได้เนาะจ้าสำหรับตัวเด่นตัวเน้นจ้า เจ็ดหนึ่ง เจ็ดหก สามห้า สามสี่ หนึ่งสี่ หนึ่งห้าจ้าสำหรับสุดสามตัวจ้าแอดจอยก็ลืมเขียนสามตัวสำหรับสามตัวที่แอดจอยให้มื้อนี้มีอยู่หนึ่งเจ็ดหก หนึ่งเจ็ดหก สามเจ็ดสี่ เจ็ดเจ็ดหนึ่งจ้า ชุดเด่นจ้าหนึ่ง สามเจ็ด สำหรับตัวเด่นตัวเน้นสุดสามตัวจ้า เจ็ดเจ็ดหนึ่ง สามเจ็ดสี่ นี่คือแนวทางฮานอยของวันที่ยี่สิบแปดเนาะจ้ากับประมาณนี้ตามนี้เลยเนาะจ้าถ้ามักถ้าชอบจังคอยตามถ้าบ่มักบ่ชอบปล่อยผ่านได้เนาะจ้าขอให้พี่น้อง เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านโชคดีกันทุกคนทุกท่านเนาะจ้าเข้ามาแล้วก็อย่าลืมเป็นกำลังใจให้กับแม่จอยเนาะจ้าขอคนละไลค์ขอคนละแชร์ขอคนละ หนึ่งติดตามเนาะจ้าสำหรับคลิปนี้แอดจอยก็ขอตัวลาไปก่อนเนาะจ้าขอให้พี่น้อง เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านโชคดีกันทุกคนทุกท่านจ้าสวัสดีจ้า